รายการนี้เหมาะกับคนทุกวัย
ออกดอกแล้วนะครับชวนชมต้นนี้ไม้สีเพาะเมล็ด ไม้สีที่วงการชวนชมเรียกคือชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์ที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ จนได้สีดอกหลากหลายและกลีบดอกซ้อนหลายชั้น ปกติไม้สีที่ไม่ใช่สายพันธุ์ดั้งเดิมจะติดฝักยากมาก แต่ต้นแม่ของต้นนี้ติดฝักเก่งมาก และนี่คือผลผลิตของเขาเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้น เลือดแม่เข้มข้น สายพันธุ์นิ่งจริงๆ ดอกสีขาวสะอาดตา กรวยดอกออกสีเหลืองอ่อน เกสรสีเหลือง ขอบดอกบางพริ้ว พาดทับกัน ใบเขียวขจี ปลายใบโค้งมนตามเอกลักษณ์ของไม้ชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์ ต้นนี้มีความพิเศษอีกอย่างอยู่ที่ลำต้นของเขา เพราะใช้รากมาเป็นลำต้นทั้งหมด พร้อมกับตัดทดกิ่งให้ชิดโคนราก ในอนาคตก็จะเป็นไม้จบที่ลำต้น อ้วน ใหญ่ เตี้ย ทรงพุ่ม คอมเพล็กซ์ ตามที่นักเลี้ยงชวนชมอยากจะเห็น ซึ่งการจะได้ลำต้นแบบนี้ก็ต้องใช้วิธีเพาะแบบที่แตกต่าง ไม่ใช่การยกโขดมาเป็นต้น ท่านที่สนใจก็ติดตามเทคนิครายการต่างๆได้ทางทีวีชวนชม และทีวีอีโคในเครือเดียวกัน ขอบพระคุณมากครับ